จังหวัดอุบลราชธานีได้รับเกียรติอย่างสูง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีปล่อยเทียน ฉลองสัมพุทธยันตรี 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ ของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่ใต้สะพานพระราม 8 นะคะ ก็ท่านใดอยากจะไปเยี่ยมชมนะคะ ไปให้กำลังใจก็สามารถที่จะเดินทางไปได้ หรือว่ามีโอกาสไปกรุงเทพพอดีก็กราบเรียนเชิญด้วยนะคะ ในช่วงวันที่ 29 พฤษภาคม ถึงวันที่ 4 มิถุนายน 2555 ค่ะ ใน พิธีอัญเชิญพระ
ในช่วงแรกก่อนที่จะเข้าสู่พิธีปล่อยเทียนนะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้รับมอบเงินสนับสนุน
พิธีปล่อย
ศูนย์ปฏิบัติการ
ขบวนเทียนงานฉลองพุทธชยันตรี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะคะ ในวันนี้ทางเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ โดยท่านนายกรจนากันตินันค่ะ
ปทุมธานี
จะได้มอบในส่วนของภาคใต้ค่ะ คือจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานี โดยเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะ ก็เรียกได้ว่าได้รับเกียรติอันสูงสุดในครั้งนี้นะคะ ในส่วนของการดำเนินงานในการจัดทำต้นเทียนค่ะ ซึ่งทางเทศบาลนครอุบลราชธานีนะคะ และจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้เริ่มดำเนินการในการ ยิ่งเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่มีโอกาสได้เห็นต้นเทียนบ่อยครั้งนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าในใจทุกท่านที่ได้เห็นต้นเทียนทุกครั้งก็เห็นเกิดถึงความศรัทธาแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
บาลนครอุบลราชธานี
โดยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งได้รับคัดเลือกจากกระทรวงมหาดไทยนะคะ ให้เป็นตัวแทนในการจัดทำต้นเทียนนะคะ เข้าร่วมงานฉลองพุทธชยันขบวนรำในขณะนี้ที่ท่านเห็นนะคะ และก็ขบวนกองยาวนะคะเป็นนักเรียนในสังกัดโรงเรียนเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ โรงเรียนเทศบาลบูรพานะคะ ค่ะ โรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบลนะคะ ประธานและท่านผู้มีเกียรตินะคะ แล้วก็จะตามด้วยนะคะ ขบวนกองยาวนะคะ จากโรงเรียนเทศบาลบูรพาอุบลค่ะ โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ
มีตราสัญลักษณ์มวกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยราชซึ่งมีขนาดความกว้าง 59 เซนติเมตร สูง 299 เซนติเมตร โดยเครื่องลำต้นเทียนประกอบด้วยตราสัญลักษณ์สกสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวโรกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา 80 พรรษา และตรามวก.